พื้นที่ไหนที่ควรระวังเป็นพิเศษคะในกรุงเทพ
ครับจากการตรวจสอบทางโซเชียลมีเดียนะครับ ผู้ชุมนุมได้นัดหมายจะชุมนุมตามหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เราก็ได้มีการคัดกรองว่า สถานหรือร้านเซเว่นอีเลฟเว่นมีสถานที่ใดที่อยู่ในจุดสุ่มเสี่ยงหรือเหมาะแก่การชุมนุม และเราก็มอบนโยบายให้ทุกบก.ไปสำรวจร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ตลอดจนขอความร่วมมือกับ ทางร้านให้ดูแลตรวจสอบกล้อง ซี ซี ที วี ของร้านตลอดจนร้านค้าใกล้เคียงหรือสถานประกอบการใกล้เคียงที่มี กล้อง ซี ซี ที วี นอกจากนี้เรายังขอความร่วมมือกับร้านค้าที่ทำมาค้าขายอยู่ใกล้ๆร้านร้านเซเว่นให้ช่วยเป็นหูเป็นตากับเรา เราจะจัดเจ้าที่นอกตำรวจนอกเครื่องแบบนะครับทั้งทหารนอกเครื่องแบบปฏิบัติการในห่วงเวลาข้างหน้าเราจะเน้นใช้กำลังนอกเครื่องแบบเป็นหลักส่วนกำลังในเครื่องแบบเราจะจัดวางไว้ตามสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศ การท่องเที่ยวหรือทำให้ผู้คนที่สัญจรไปมาเกิดความหวาดกลัวนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังมีการวางกำลังไว้ในพื้นที่สำรอง ซึ่งเป็นที่ที่ไม่ปรากฏสายตากับประชาชนแต่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปยังจุดที่มีเหตุการณ์หรือจุดที่จำเป็นต้องใช้กำลังในการแก้ไขสถานการณ์ครับ
มีน้ำปลาตรงนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ เราคงไม่ทำเช่นที่เคยปฏิบัติมานะครับเพราะว่า เราเชื่อว่ามาตรการที่เรากำลังปฏิบัติอยู่ได้ผลนะครับคือใช้เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเป็นหลักแล้วใช้ กล้องในการถ่ายภาพผู้ชุมนุมนะครับเราจะไม่จับกุมผู้ชุมนุมในพื้นที่ที่มีการชุมนุมหรือในพื้นที่ที่มี ประชาชนอยู่เป็นจำนวนมากนะครับเราจะถ่ายภาพไว้แล้วก็ออกหมายจับแล้วก็จะติดตามจับกุม นะครับหรือไม่ถ้าท่านชุมนุมหรือแสดงสัญลักษณ์ถ้าท่านออกจากพื้นที่ชุมนุมเราจะจำเป็นที่จะต้องติดตามจับกุมท่านนะครับ